มาดูข้อดีข้อเสียของ สาม แพลตฟอร์มที่ใช้ในการทำงาน Automation กัน ทั้ง make dot com เอ็น แปด เอ็น และ Power Automate เนี่ย เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สร้างกระบวนการอัตโนมัติ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันและบริการต่างๆ ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มก็มีข้อดีข้อเสียและข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวไปดูตัวแรกกันเลย make dot com ข้อดีก็คือ Interface เป็นมิตรกับผู้ใช้ มีเทมเพลตที่สร้างไว้ให้สามารถนำไปต่อยอดได้ รองรับการทำงานรวมกับแอปพลิเคชันและบริการยอดนิยมกว่า สองพัน รายการ ส่วนข้อเสียจะเป็นค่าบริการที่คิดตามจำนวน Operation ที่รัน ทำให้ค่าใช้จ่ายอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อมีการใช้งานที่สเกลใหญ่ขึ้น แต่ก็จะมีแผนการสมัครสมาชิกที่หลากหลาย โดยค่าใช้จ่ายจะขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะ ตัวถัดมาจะเป็น เอ็น แปด เอ็น ข้อดีคือมีความสามารถในการปรับแต่ง flow ได้สูง สามารถนำไป host เองได้ ทำให้สามารถควบคุมข้อมูลและ Workflow ได้เต็มที่ สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันและบริการได้มากกว่า สองร้อย รายการ ส่วนข้อเสียก็คือมี learning curve ในการเรียนรู้ที่สูงขึ้นกว่าตัว make dot com สำหรับผู้ใช้ที่ไม่มีพื้นฐานในการพัฒนา อาจพบว่าการตั้งค่าและการใช้งานซับซ้อน สามารถใช้งานได้ฟรีหาก host เอง และมีแผนบริการคลาวด์ที่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการจัดการโครงสร้างพื้นฐานด้วยตัวเอง และตัวสุดท้ายคือ Power Automate สามารถใช้งานได้ดีกับผลิตภัณฑ์ Microsoft อื่น ๆ มีเทมเพลตที่สร้างไว้ล่วงหน้ามากมายให้เราสามารถนำไปต่อยอดได้ มีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย ส่วนข้อเสียคือ การใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันภายนอก Microsoft อาจมีข้อจำกัด คือ ฟังก์ชันการทำงานขั้นสูง อาจจะต้องการการสมัครสมาชิกเพิ่มเติม มีแผนการสมัครสมาชิกที่หลากหลาย โดยค่าใช้จ่ายจะขึ้นอยู่กับฟีเจอร์ และการใช้งาน connector ที่เราต้องการ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นินจาด้วยนะ นิน